สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆเจ้าโซเชียลนะครับ บ่ว่าจะเป็นแอปหยังก็ดีเนาะวันนี้ นะครับ วันนี้เรามาพ้อกรรมวิธีการทำน้ำปูนะครับ น้ำปูนี่เป็นอาหาร ขึ้นชื่อนะครับของเจ้าเมืองเหนือของเรานะครับ น้ำปูนะครับ น้ำปูนี่ก็จะ มีกรรมวิธีการทำที่ว่าต้องมาตำหรือมาปั่นผสมกับเครื่องสมุนไพรให้ก่อนนะครับว่าจะเป็น อ่า สักไคร้หอมกระเทียมอย่างมื้อนี้นะครับ เนี่ย ตำปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอามาต้มเคี่ยวจะอี้นะครับ ต้มเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ จนเป็นก้อนโอโยคอนโอโยไว้นะครับ จนมันเข้มข้นปุ่นนะครับ ก็จะได้น้ำปูที่แสนอร่อย นะครับ กลมกล่อมกินกับตำนอนะครับกินกับแกงเอาใส่แกงนอก็ได้นะครับ เอาทำน้ำพริกน้ำปูก็ได้นะครับ นี่ครับ ต้มแบบเมืองๆเลยนะครับ ธรรมชาติที่นี่จะเหมาะนะครับ หอมขนาดนักนะครับ ก็เป็นอันถือว่าเป็นรายได้เสริมแหมอย่างหนึ่งของพี่น้อง ชาวบ้านในเขตภาคเหนือช่วงนี้นะครับ กิโลหนึ่งก็ หกประมาณห้าร้อยหกร้อยปุ่นนะครับ เนี่ยครับเพราะว่ามันเนี่ยยากนะครับ นี่ครับ ต้มจี้นะครับ เนี่ยไปเก็บมา เป็นปูที่ว่าเก็บมาตามไร่ตามตรงตามนานั่นนะครับ เนี่ยปูธรรมชาติเนี่ยเอามาต้มเคี่ยวเนี่ยต้มไฟแห้งต้มไฟอ่อนจี้นะครับ นะถ้ามันเค็ม มันงวดละนะครับ มันงวดขึ้นมาละมันก็จะทำให้เข้มข้นเป็นก้อนคอนกันไว้ ตักใส่กับหั่นนะครับ เอาไว้ตำน้ำพริกน้ำปูกับแกงหน่อไหล เอาใส่แกงหน่อไหลก็ได้ใส่แกงนอก็ได้นะครับน้ำพริกน้ำปูล้ำขนาดนะครับ นี่ครับบรรยากาศธรรมชาตินะครับบ้านๆนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปเนาะครับ